สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเรามา อยู่ที่งานนะคะวัดบ้านหนองคูงานน้อง อ่างานวัดนะคะที่เป็นงานผ้าป่าเนาะแล้วก็วันนี้นะคะน้องอุ๋งอิ๋งก็ จะได้มาทำพิธีบายศรีสู่ขวัญตอนช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าวัดค่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมวัดก่อนนะคะว่า สวยงามขนาดไหนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ มาถึงก็เจอป้ายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ป้าดออนซ่อนป้ายค่ะ ออนซ่อนป้ายแห้งค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นพิธีมีพานบายศรีสู่ขวัญค่ะพระอาจารย์กำลัง ทำการตกแต่งให้สวยงามอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนะคะ ประมาณนี้เพิ่นกำลังเฮ็ด บายศรีสู่ขวัญอยู่จ้า อ่าเดี๋ยวเฮาสิย่างเบิ่งบริเวณต่างๆนะคะวัดเพิ่นสวยงามแห้งค่ะพี่น้องค่ะมีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่ วัดหนองคูค่ะนะคะ จะทะลุเข้ามาตรง ข้างในค่ะ อันนี้จะเป็นพระอุโบสถนะคะ แล้วก็มีจุด บริการดอกไม้ธูปเทียนค่ะ หลวงพ่อนิมิตนะคะ อ่านี่ค่ะพี่น้องค่ะ มีตักปลาน้ำค่ะ ตักปลาพาโชคค่ะ
ได้เยอะจังเลย ตะกร้าเหลี่ยมเล็ก ตะกร้าเหลี่ยมเล็ก
ได้อะไรบ้างอ่ะ ยังไม่ได้เรียกใช่ไหม
กะละมังสเตนเลสหนึ่งใบ
นะคะกิจกรรมตักปลาค่ะพี่น้องค่ะมาลุ้นโชคกันเด้อค่ะ รางวัลใหญ่เป็นตู้เย็นค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของประตูวัดนะคะก็จะมา ตรงกันข้ามกับ โรงเรียนค่ะ เนี่ยค่ะ สองฝั่งข้างทางก็จะเป็นลานค้านะคะพี่น้องค่ะกำลังลงกัน เยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ตั้งเวทีค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเวทีน่าจะทางนี้นะคะอยู่ฝั่งนี้ นะคะ อ่ะ ปูสาดเหรอคะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นยังบ่รถพวกเวทีกำลังสิเข้านะคะยังบ่ได้เริ่ม ยังบ่ได้เริ่มตั้งเวทีค่ะเนื่องจากมันแดดร้อนเนาะค่ะพี่น้องให้แดดร่มแหน่จักหน่อยจ้า โรงเรียนบ้านจานหนองคูเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ